สวัสดีค่ะ เจอกับเหมียวอีกแล้วนะคะ กับรายการเล่าเป็นเรื่อง เรื่องทั่วไปที่คิดว่าใช่ อาจไม่เป็นอย่างที่คิด
วันนี้เหมียวจะมาเล่าถึงอาหารชนิดหนึ่งที่ทำจากขนมปังประกบกัน แล้วตรงกลางก็ใส่เป็นไส้ผักหรือว่าเนื้อสัตว์ต่างๆตามชอบใจ เพื่อนๆคงเดากันได้ไม่ยากเลยใช่ไหมคะ ใช่แล้วค่ะ เหมียวกำลังพูดถึงแซนด์วิช และถ้าถามถึงที่มาของแซนด์วิช หลายๆคนคงร้องอ๋อ รู้อยู่แล้ว ก็มาจากการที่คนขี้เกียจคนหนึ่งที่ติดพันกับการเล่นไพ่ ไม่อยากลุกไปกินอาหาร ก็เลยคิดค้นอาหารที่กินง่าย เอาขนมปังมาประกบกับเนื้อสัตว์ แล้วก็ใช้มือถือกินได้เลย มือนึงกินมือนึงเล่นสะดวกมาก ก็เลยบูมกลายเป็นแซนด์วิช ที่พูดมาทั้งหมดก็ไม่ผิดค่ะ แต่ทราบไหมคะ ว่าชื่อแซนด์วิชมีที่มาจากชื่อเมือง แล้วทำไมถึงเอาชื่อเมืองมาตั้งเป็นชื่ออาหาร แล้วมันเกี่ยวข้องกับคนที่คิดค้นอาหารชนิดนี้ขึ้นมายังไง เอาเป็นว่าวันนี้เหมียวจะมาเล่าให้ฟังค่ะ แต่ก่อนอื่น ถ้าใครชอบฟังเรื่องเล่า เรื่องเกร็ดความรู้นอกห้องเรียนแบบนี้ ก็ช่วยกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้กับรายการเล่าเป็นเรื่องของเหมียวด้วยนะคะ เอาเป็นว่าเราไปฟังเรื่องนี้กันดีกว่าค่ะ ไปเลย แซนด์วิชเป็นชื่อเมืองเล็กๆ ที่ตั้งอยู่ในมณฑลเคนต์ทางตะวันออกเฉียงใต้ของเกาะอังกฤษ โดยเมืองนี้ถูกปกครองด้วยขุนนาง ซึ่งมีตำแหน่ง Earl of Sandwich หรือเป็นภาษาไทยก็คือท่านเอิร์ลแห่งเมืองแซนด์วิชนั่นเอง ตำแหน่งเอิร์ลเทียบกับบ้านเราก็คล้ายๆพวกพระยาอะไรทำนองนี้ค่ะ โดยคนที่คิดค้นแซนด์วิชมีชื่อว่าจอห์นมองตากู และมีตำแหน่งเป็นท่านเอิร์ลที่สี่แห่งแซนด์วิช ถ้าย้อนกลับไปในช่วงเวลานั้น ชนชั้นสูงสมัยก่อน เวลาจะกินอาหารแต่ละที การจัดโต๊ะอาหารมันจะมีความยุ่งยาก มีความเยอะ เสิร์ฟกันแบบ full course มี appetizer main course ของหวาน ช้อนส้อมจานชามนี่ยุบยับเต็มโต๊ะไปหมดเลยค่ะ และเรื่องราวก็เป็นอย่างที่เหมียวเล่าไปตอนหัวคลิปนั่นแหละค่ะ คือในปี หนึ่งเจ็ดหกสอง จอห์นมองตากู ซึ่งมีตำแหน่งเป็นท่านเอิร์ลที่สี่แห่งเมืองแซนด์วิช ระหว่างที่เขากำลังเล่นไพ่ติดพันอยู่ เขาก็ไม่อยากเสียเวลาลุกไปกินอาหาร แต่คนเรายังไงมันก็ต้องกินข้าวใช่ไหมคะ เขาก็เลยสั่งให้คนครัวไปเอาแผ่นเนื้อสไลด์กับขนมปังสองแผ่นมาให้เขา และเขาก็ทำการประกบขนมปังกับเนื้อสัตว์เข้าด้วยกัน เป็นแซนด์วิช และเขาก็สามารถกินไปด้วย เล่นไพ่ไปด้วยต่อได้ พอเพื่อนๆคนอื่นๆของเขาเห็น ก็พากันสั่งคนครัวว่า เอาแบบนั้นด้วย เอาแบบนั้นด้วย the same as sandwich the same as sandwich หรือก็คือเอาเหมือนท่านลอร์ดแซนด์วิช เอาเหมือนท่านลอร์ดแซนด์วิช เหมือนลอร์ดแซนด์วิช แซนด์วิช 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 จนสุดท้ายทุกคนก็รู้จักเมนูอาหารนี้ในนามของแซนด์วิชนั่นเอง ตระกูลของลอร์ดแซนด์วิชก็มีลูกหลานสืบต่อกันมาจนถึงทุกวันนี้ และลอร์ดแซนด์วิชคนปัจจุบัน ชื่อจอห์นมองตะกูเหมือนกับคนที่คิดค้นแซนด์วิชเลยค่ะ แต่มีชื่อเต็มๆว่าจอห์นเอ็ดเวิร์ดฮอลลิสเตอร์มองตะกู ซึ่งมีตำแหน่งเป็นเอิร์ลที่ สิบเอ็ด แห่งเมืองแซนด์วิช คือสมัยก่อนชนชั้นสูงนี่คือเขาชอบตั้งชื่อซ้ำไปซ้ำมานะคะ ดูอย่างกษัตริย์ของอังกฤษเนี่ย ก็ไม่วิกตอเรีย เฮนรี่ อลิซาเบธ แคทเธอรีน วนไปวนมาอยู่อย่างนี้นะคะ โอเค กลับมาค่ะ กลับมา กลับมาต่อค่ะ ซึ่งท่านลอร์ดแซนด์วิชคนปัจจุบันก็ได้ใช้ชื่อตำแหน่งขุนนางของเขา เปิดร้านแซนด์วิชที่ชื่อว่า Earl of Sandwich แล้วก็มีสาขาอยู่ทั่วอเมริกา รวมถึงใน Walt Disney World Resort ที่ฟลอริดาด้วยค่ะ
จริงๆ แล้วในประวัติศาสตร์ของมนุษยชาติ การนำแผ่นแป้งหรือขนมปังมาทานคู่กับเนื้อสัตว์หรือผัก มันมีมานานแล้วค่ะ มีมาตั้งแต่สมัยที่มีการผลิตขนมปังในช่วงยุคหินใหม่ หรือว่า หนึ่งหมื่น ปีก่อนคริสตกาล
รูปแบบของอาหารประเภทแซนด์วิชที่มีการบันทึกไว้เก่าแก่ที่สุด คือสมัย หนึ่งร้อย ปีก่อนคริสตกาล นักบวชที่มีชื่อเสียงชาวยิวที่ชื่อว่าฮิลเล่ เขาได้นำเอาส่วนผสมของวัตถุดิบพวกถั่วบด แอปเปิล เครื่องเทศ แล้วก็ไวน์มาผสมกัน ทาไว้ระหว่างขนมปังแมสซาสองแผ่น
ขนมปังแมสซาก็เป็นขนมปังกรอบชนิดหนึ่ง ตระกูลพวกแครกเกอร์ค่ะ เอามากินคู่กับพืชที่มีรสขม เพื่อทำหน้าที่เป็นเครื่องเตือนใจถึงความทุกข์ทรมานของชาวยิว ก่อนที่จะได้รับการปลดปล่อยจากอียิปต์ และส่วนผสมที่ใช้ทาขนมปัง ก็เป็นตัวแทนของปูนที่ชาวยิวถูกบังคับใช้แรงงานในการสร้างสิ่งปลูกสร้างที่อียิปต์
มากันทางฟากฝั่งโลกตะวันออกกันบ้างนะคะ ในประเทศจีนก็มีอาหารชนิดหนึ่งที่ชื่อว่าโรเจียวหมู โดยเป็นการเอาขนมปังที่ทำจากแป้งสาลีมาผ่าครึ่ง แล้วก็เอาเนื้อสัตว์ที่เคี่ยวเป็นเวลานานราดไว้ตรงกลางของก้อนขนมปัง เพื่อนๆดูรูปสิคะ มองเผินๆนี่มันชีสเบอร์เกอร์ชัดๆเลยนะคะเนี่ย ถ้าไม่บอกว่าเป็นอาหารจีน เหมียวก็เดาไม่ออกจริงๆค่ะ ใครที่มาเปิดดูคลิปนี้ตอนกลางคืน เหมียวก็ต้องขออภัยไว้ล่วงหน้าเลยนะคะ โรเจียหมัวนับว่าเป็นหนึ่งในแฮมเบอร์เกอร์หรือว่าแซนด์วิชเนื้อที่เก่าแก่ที่สุดในโลกค่ะ คราวนี้ขอพาเพื่อนๆนั่งเรือกลับไปที่ฟากของโลกตะวันตกอีกครั้งหนึ่ง ความนิยมในการกินแซนด์วิชในประเทศสเปนและอังกฤษเพิ่มขึ้นอย่างรวดเร็วระหว่างศตวรรษที่ สิบเก้า เมื่อสังคมเปลี่ยนแปลงเข้าสู่สังคมอุตสาหกรรม เพราะว่าแซนด์วิชเป็นอาหารที่ทำได้เร็ว กินได้เร็ว สะดวก จะใส่วัตถุดิบอะไรลงไปก็ได้ ราคาไม่แพง สามารถกินได้ทั้งแบบร้อนและแบบเย็น แซนด์วิชจึงกลายเป็นอาหารหลักของชาวอเมริกัน และเป็นอาหารที่ได้รับความนิยมไปทั่วโลก เรื่องของแซนด์วิชก็ขอจบลงเพียงเท่านี้นะคะ เอาเป็นว่าถ้ามีเรื่องอะไรที่น่าสนใจอีก เหมียวก็จะหามาเล่าให้เพื่อนๆฟังแน่นอน สำหรับวันนี้บ๊ายบายค่ะ